ไม่ไหวพี่ตอนแรกเนี่ยเขาจะให้ผมกับพ่อปองเป็นผู้มำกับเขาคงทิ้งไม่ได้ผมมากเขาทุกอย่างมันอยู่ในหัวเขาหมดไม่มีใครรู้บทยกเว้นเขาคนเดียวที่รู้ว่าหนังเรื่องนี้เป็นไงเรื่องมันสั้นมากที่ว่าไม่มีทางจะขยายมาทำเป็นหนังได้เลยเอ้นิกกี้บอกพี่ยอดทำดิเดโคโกโลอ่ะมันเป็น,โคโคโน,ปนวรั่ในรายการเดะช็อกนั่นเลยอย่างเงี้ยมีคนแชร์เรื่องกระเทยไปแบบไปโคโกโลกผู้ชายอะไรเงี้ยเรื่องมันอยู่ประมาณเนี้ยแค่นี้ถ้าพี่จะทำอ่ะผมคุยกับพี่ปองให้เขาก็บ้าจี้เขาก็รักผมอะ่ะแต่เป็นหนังซะงั้นเลยเถิดเป็นใหญ่ละ ดาราทุกคนในวงการบันเทิงตกหลุมพรางพจนอนุนผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทั้งที่ทมานะพี่แล้วเขาก็ให้มารอตั้งแต่เช้าทายเหนื่อยบดไม่มีแล้วเขาก็ด่านะต่ทุกคนรักเขานะมาให้ตลอดนะผมก็ไม่เข้าใจว่าระดับพี่หนุ่มกัญชัยพี่กันจอมพลังทนายแก้วเนะี่ยต้องมาเล่นให้เขาแสดงว่าเขาจะเป็นผู้กับที่มีบารมีนะเดี๋ยวใช้ว่าตกหลุมพรางเลยดูตัวพี่พจน์ล่ะครับพ,พี่พจน์เนี่ยเขาเป็นใช่ว่าขาใหญ่ในวงการบันเทิงกันแล้วกันเนอะเออมันก็กลายเป็นแบบมันยิ่งหน้าดูขึ้นไปใหญ่เลยแต่ผมไม่ ถ้าตอบได้ก็เดี๋ยวต้องมาใชยคือด้วยความวิสารที่มันเป็นหมู่บ้านล้างจริงๆที่เป็นสถานที่ที่เขาว่ากันว่ามันมีเรื่องราวมีอาถรรพ์มีประวัติความเป็นมาเรื่องผีเรื่องสางอะไรเงี้ยมันก็ได้ฟิลดีแก้วแก้ว,กวารัก แเขาชอบมองกล้องไงเวลาเล่นหนังเขาก็มองกล้องเวลาเรียกครูกะปิเขาลืมเขาก็เผลอเรียกพี่หนุ่มมั่งอะไรมั่งพี่คือควรจะเป็นหนังเรื่องแรกแลวเรื่องุดท้ายของพี่แก้วเลย <c oughs> ส่วนความยากลําบากก็ของพี่ป๋องก็จะเป็นฉากที่แบบว่าโดดเอาตัวกระแทกแล้วก็ฉากที่ขึ้นสลิงก็ดึงเราขึ้นไปสลิงก็สูงนะสองชั้นเซฟตี้กันกว่าจะดึงกว่าจะใสตัวรัดเนี่ยตรงนี้โอ้มันก็เจ็บนะแล้วก็ดึงขึ้นไปแล้วก็มันก็ใช้พลังใช้ energy เยอะอะไรยงี้ครับก็ไม่เคยได้เล่น,แล,ลนแล้วก็ได้เล่นก็สนุกดีโบบ้านโคกระโหลก ครับผีหลายตัวนาว่ากลัวมากมีความตลกด้วยเป็นสไตล์พี่พศนะครับแล้วก็นักแสดงเนี่ยเยอะมากน่าจะเป็นการกลับมาเล่นหนังในรอบหลายสิบปีนะครับของพี่หนุ่มนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับรับรองว่าเป็นผีที่ตลกนะสนุกสนานรับรองว่าทุกคนนั้นเข้าไปดูแล้วเนี่ยจะมีแต่ความสุขนะฮะยังไงติดตามได้หมูว้านโรกระลกนะครับโลกภาพยนตร์นะครับ